สนัด เจ้าติดเงินข่อยจักบาท
250 250
สองเทื่อแม่นบ่
แม่น
เจ้าเอาไปสองเทื่อ บวกกันเด้อบัดนี้ 0 บวก 0
เป็น 0
5 บวก 5
เป็น 10
2 บวก 2
เป็น 4
นี่ 4100
มันแม่นอยู่บ่
แม่น เพราะว่าคณิตเดี๋ยวข่อยได้เกรด 4 คุณครูสอนข่อยมาดีคือหยังนี่ เจ้าสิให้ข่อยมื้อนี้บ่
แม่น จกให้ตอนนี้ล่ะ
เอา เคลียร์มา
อันนี้เด้อ 4 บาทนี่เด้อ 4 นี่ 4 4 แล้วก็ 100 เนี่ย นี่เด้อ 100
มันแม่นอยู่บ่
แม่น แม่นนี่แหละ
มันแม่นอยู่บ่
แม่น สิว่าจั่งใด
จบกันบ่
แม่น เซ็น เซ็น เซ็นเด้อ โอเค
มันก็เซ็นบ่ จบบ่
จบ